เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องทรัพยากรธรรมชาติกันเลยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติหรือ natural resource หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ขอเน้นย้ำนะคะว่าตรงนี้ควรจะจำเลยก็คือทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นอะไรคะ ดิน น้ำ ป่าไม้ หรือแร่ต่างๆนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ ถือว่าไม่ใช่ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรธรรมชาติจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป ไม่หมดสิ้นเลย ใช้แล้วไม่หมดสิ้นเลยนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ ใช้แล้วไม่หมดสิ้น น้องๆ ก็คือน้ำใช้แล้วไม่หมดสิ้นนะคะ มีอะไรอีกคะ แสงอาทิตย์นะคะ แสงอาทิตย์นะคะ นอกจากนั้นยังมีอากาศด้วยนะคะ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ใช้ได้นะคะ น้ำยังมีอีกเยอะ แต่ปริมาณน้ำจืดตอนนี้ก็เริ่มลดน้อยลง เพราะฉะนั้นก็ใช้กันอย่างประหยัดหน่อยนะคะ แต่น้ำมหาสมุทรมีเยอะเลยนะคะ ต่อมาทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วทดแทนได้นะ เกิดทดแทนได้ เช่น ทรัพยากรอะไรคะลูกนะ ใครพอจะยกตัวอย่างได้บ้าง ทรัพยากรอะไรนะคะ เออ ป่าไม้นะคะ ทรัพยากรป่าไม้นะคะ ทรัพยากรอะไรคะลูก ดินนะคะ ก็ดินเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์นะคะ สิ่งที่กำลังจะเน่าเปื่อยแล้วเดี๋ยวก็กลายมาเป็นดินนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีสัตว์ป่าซึ่งสามารถเกิดขึ้นมาทดแทนได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของอะไรคะลูก ทรัพยากร <coughs> ธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไปเลยนะ อย่างเช่นอะไรลูกใช้แล้วหมดสิ้นไปเลยนะ อย่างเช่นอะไรคะ ใช้แล้วหมดสิ้นไปเลย เออ น้ำมันดิบนะคะ น้ำมันดิบ น้ำมันดิบ รู้จักน้ำมันดิบไหม น้ำมันดิบทำไมถึงใช้แล้วหมดสิ้นไป เพราะว่าน้ำมันดิบเนี่ย กว่าเขาจะกลั่นตัวเป็นน้ำมันเนี่ย ซากพืชซากสัตว์หรือซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะ ต้องทับถมกันนานเป็นล้านล้านปีนะคะ กว่าจะกลั่นเป็นน้ำมันดิบได้ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเกิดทันการใช้งานของเราได้นะคะ หรือแม้แต่แร่พวกแร่รัตนชาติต่างๆนะคะ รัตนชาติต่างๆนะคะ อืม โอเคนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่นะคะใช้แล้วหมดสิ้นไปนะ นานมากนะ กว่าจะ เออ เอามาใช้อีกทีหนึ่งนะคะ น้องๆสามารถป้องกันความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมได้โดยอะไรบ้างคะน้องๆ หนึ่งนะคะ สร้างจิตสำนึกนะคะ สร้างจิตสำนึก การสร้างจิตสำนึกคืออะไรลูก คือให้เขาคิดได้นะ คือให้เขาคิดได้ คือ คิดได้นะคะสร้างจิตสำนึกคือให้คิดได้ว่าไม่ควรจะอะไรลูกนะให้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ควรจะทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะควรจะบำรุงรักษานะคะคิดว่าทรัพยากรธรรมชาติมีประโยชน์อะไรบ้างถ้าขาดไปแล้วจะเกิดผลอย่างไรต่อตัวเองครอบครัวและสังคมในโลกนี้บ้างอย่างเงี้ยคือปลูกจิตสำนึกอย่างเช่นปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะหรือการไม่เผา อ้อยนะคะอย่างเงี้ยค่ะป้องกันความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้น ต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึกนะคะปลูกฝังจิตสำนึกเป็นข้อที่สำคัญที่สุดถ้าคนเรามีจิตสำนึกนะคะก็ไม่ ไม่ทำในสิ่งที่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติแน่นอนนะคะก็ข้อสองนะลูกนะช่วยกันเฝ้าระวังและดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติช่วยกันเฝ้าระวังดูแลทรัพยากรธรรมชาติเช่นเช่นอะไรลูกเฝ้าระวังหมายความว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคนนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยนะก็บางทีเนี่ยอาจจะเกิดการมักง่ายทิ้งขยะลงบนพื้นที่เป็นพื้นหญ้าหรือพื้นอะไรนะลูกเอ่อพื้น ที่มีสัตว์ป่าเขาแยกแยะไม่ออกว่าอะไรเป็นขยะอะไรเป็นอาหารเขาอะไรเป็นที่อยู่อาศัยเขาอย่างเงี้ยนะคือบางครั้งเนี่ย เอ่ออย่างเราไปเที่ยวทะเลนะบางครั้งเราทิ้งขวดไว้เนี่ยปูเสฉวนเขาก็อาจจะนึกว่าอะไรลูกเขาก็อาจจะนึกว่าเอออันเนี้ยขวดอันเนี้ยเป็นหอยเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในขวดแล้วพอเขาโตขึ้นเขาก็ไม่สามารถที่จะออกมาจากอะไรได้ละออกมาจากขวดได้อะไรประมาณนี้นะคะลูกนะเฝ้าระวังช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาตินะคะ ข้อสามก็คือช่วยกันรักษาและไม่บุกรุกพื้นที่ป่านะคะช่วยกันรักษาและไม่บุกรุกพื้นที่ป่านั่นหมายความว่าช่วยกันรักษาก็คือช่วยกันดูแลนะคะอะไรที่เอ่อ เออพี่เคยไปสวนสาธารณะแล้วแบบ เจอต้นไม้อะเขาปลูกใหม่แล้วทีเนี้ยแบบเหมือนเขาแบบไงอะรดไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ยแล้วมีก๊อกน้ำอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยพี่ก็จะช่วยรดเลยนะคะช่วยรดต้นไม้แค่ ที่เราทำได้นะคะไม่บุกรุกพื้นที่ป่าหมายความว่า เออเวลาหนูได้ยินข่าวในเรื่องของการสร้างรีสอร์ทหรืออะไรอย่างนี้ไหมเออนั่นแหละที่เขาสร้างรีสอร์ทบนเขาแล้วก็เขาก็ต้องตัดไม้เยอะมากแบบนี้นะคะที่จะเพื่อมาสร้างรีสอร์ทอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ตรงนั้นน่ะหายไปถ้าทรัพยากรธรรมชาติตรงนั้นป่าไม้ตรงนั้นหายไปอาจจะเกิดการพัง พังทลายของหน้าดินก็ได้สัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัยตรงนั้นใช่ไหมคะแล้ว นอกจากสัตว์ป่าจะไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วฝนก็ไม่ค่อยต้องตกตามฤดูกาลด้วยเพราะว่าต้นไม้ลดลงแบบนี้เป็นต้นเพราะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษาแล้วก็ไม่บุกรุกพื้นที่ป่านะคะแล้วก็ข้อสี่ช่วยกันฟื้นฟูนะคะความเสื่อมโทรมทรัพยากรธรรมชาติให้คืนสู่สภาพเดิม หมายความว่าอะไรลูกช่วยกันฟื้นฟูหมายความว่า เอ่อ ที่ที่แต่ก่อนเนี่ยเคยมีต้นไม้เยอะแล้วพอเวลาต่อมาสักระยะหนึ่งก็มีการทำไร่เลื่อนลอยณพื้นที่ตรงนั้นแล้วตอนนี้ก็เป็นภูเขาที่เอ่อโล้นเตียนใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราจะฟื้นฟูแล้วก็บำรุงให้กลับมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงสภาพเดิมได้อย่างไรเราก็อาจจะช่วยกันรณรงค์ให้ไปปลูกป่านะคนละต้นในวัน พ่อแห่งชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือช่วยฟื้นฟูขึ้นมาในกรณีที่เสื่อมโทรมไปแล้วเราก็ช่วยกันฟื้นฟูขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างเป็นไงคะอย่างคุ้มค่าคำว่าอย่างคุ้มค่าเนี่ยก็คือใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดลูกนะอย่างประหยัดนะคะอย่างประหยัดนะ ก็คือใช้เท่าที่จำเป็นนะอย่างประหยัดคืออย่างเช่นเวลาเรา อาบน้ำนะคะ เราก็อาบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาบ เขาเรียกอะไรนะ เออเวลาเราล้างหน้ากันแล้วเวลาเราเราล้างหน้าก๊อกน้ำใช่ไหมคะแล้วเวลาเรากำลังแปรงฟันอยู่นะเราก็ปิดก๊อกน้ำไว้หรือเวลาเราอาบน้ำเราก็เป็นไงลูกอาบอาอาบแต่พอดีนะคะอาบแต่พอดีเอ่อหรือเวลารดน้ำต้นไม้ก็อย่าเปิดทิ้งไว้นะคะถ้าเกิดรดน้ำต้นไม้เสร็จนะคะก็รีบปิดน้ำทันทีนะคะอันนี้ก็คือใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าในเรื่องของเอ่อน้ำนะคะก็ยังมีในเรื่องของดินในเรื่องของ เอ่อป่าไม้อีกนะคะก็นะคะก็ใช้อย่างประหยัดนะคะใช้เท่าที่จำเป็นนั่นเอง อ่ะไปหน้าข้อต่อไปนะมาดูแบบฝึกหัดดีกว่านะแบบฝึกหัดโอ้ลืมกันไปหมดหรือยังคะหวังว่าน่าจะยังไม่ลืมนะคะในเรื่องของโซ่ห่วงโซ่อาหารแล้วก็เอ่อ สายใยอาหารนะคะ อืม อ่ะมาทำแบบฝึกหัดกันเลย นะ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตใช้แผนภาพนะเดี๋ยวอ่านโจทย์ก่อนนะใช้แผนภาพตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะลูกข้อหนึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดใดควรมีปริมาณมากที่สุดลูกปริมาณมากที่สุดลูกเพื่อรักษาสมดุลของโซ่อาหาร โอเคใครควรจะมีมากที่สุดหนูคิดว่าลูกน่าจะเป็นอะไรลูกน่าจะเป็นอะไรใครควรจะมีมากที่สุดพี่คิดว่าน่าจะเป็นหญ้าเพราะอะไรถ้าไม่มีหญ้านะคะโซ่อาหารอันนี้กระต่ายก็ไม่มีหญ้ากินถ้ากระต่ายไม่มีหญ้ากินกระต่ายก็ตายงูก็ไม่มีอะไรกินเพราะกระต่ายตายไปแล้วเหยี่ยวก็ไม่ได้มีอะไรกินเพราะเหยี่ยวต้องมากินงูแบบนี้เป็นต้นหญ้าถือว่าเป็นผู้อะไรลูกผู้ผลิต นะกระต่ายถือว่าเป็นผู้อะไรลูกบริอะไรบริโภคอันดับอะไรลูกอันดับหนึ่งใช่ไหมงูก็ ผู้อะไรลูกผู้บริโภคอันดับสองนะคะอันดับสองส่วนเหยี่ยวก็คือผู้บริโภคอันดับสามนะคะอันดับสามหรืออันดับสุดท้ายนั่นเองนะคะอ่ะโอเคเขาถามว่าใครควรมีปริมาณมากที่สุดในห่วงโซ่อาหารนี้ก็คือหญ้านั่นเองหญ้าควรจะมีอย่างเพียงพอถ้าไม่มีหญ้านะตัวอื่นก็จะตายกันหมดนะคะลูกนะ ตอบหญ้านะคะต่อมาข้อสองนะคะข้อสองสิ่งมีชีวิตชนิดใดมีบทบาทเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนี้ผู้ผลิตเมื่อกี้นี่ใครคะถ้าน้องๆจำไม่ได้ดูอีกรอบนะคะมีหญ้ามีอะไรคะลูกกระต่ายมากินหญ้ามีอะไรคะงูมากินกระต่ายแล้วก็เหยี่ยวมากินงูลูกเหยี่ยวมากินงูใครเป็นผู้บริโภคหรือใครเป็นผู้ผลิตนะก็ถามผู้ผลิตนะผู้ผลิตนะผู้ผลิตก็คือผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้โดยการสังเคราะห์แสงลูกนะก็ตอบข้ออะไรลูกข้อสองหญ้าอีกแล้วนะคะหญ้าอีกแล้วต่อมา จากโซ่นะลูกนะจากจากโซ่อาหารข้างต้นงูมีบทบาทใดในโซ่อาหารนี้อ้าวใครจำไม่ได้พี่ก็เขียนให้ทุกข้อเลยจน <laughs> หญ้าแล้วก็ไปอะไรลูกกระอะไรกระต่ายแล้วก็งูแล้วก็เหยี่ยวนะคะลูกอ้าวใครเป็นงูโอเคตรงนี้งูเราวงไว้ก่อนงูมีบทบาทใดในห่วงโซ่อาหารนี้เป็นผู้ผลิตใช่ไหมลูกไม่ใช่ผู้ย่อยสลายไม่ใช่ผู้บริโภคอันดับหนึ่งคือกระต่ายลูกอันนี้นะกระต่ายผู้บริโภคอันดับสองก็คืองูก็ตอบข้อสี่เลยนะคะ อ่าต่อไป ข้อสี่ถ้ากระต่ายกินนะลูกไม่ใช่กรนะ กินถ้ากระต่ายกินหญ้าที่มีพลังงานอ่ะพี่เขียนให้อันนี้หญ้า กระต่าย แล้วก็อะไรนะคะลูกงูแล้วก็เหยี่ยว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  นะเหยี่ยวนะคะ กระต่ายกินหญ้าที่มีพลังงานรวมสองร้อยกิโลแคลอรี่อ้าวกระต่ายสองร้อยกิโลแคลอรี่นะคะแล้วเหยี่ยวจะได้รับพลังงานเท่าไหร่อ้าวสองร้อยใช่ไหมคะงูก็ได้เท่าไหร่คะลูกกด สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกศูนย์หายไปทีละตัว ฟึบฟับฟึบฟับศูนย์หายไปทีละตัวยี่สิบอันนี้ก็เหลือสองนะคะก็ตอบสองกิโลแคลอรี่ตอบข้อสามนั่นเอง โอเคไหม นะ ต่อมาข้อห้าลูกข้อห้าข้อห้าข้อห้าข้อใดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซ่อาหารนี้ถ้าเหยี่ยวตายหมด อ่ะพี่เขียนให้ดูใหม่นะมีอะไรคะลูกมีหญ้าเป็นผู้ผลิตแล้วมีกระต่ายผู้บริโภคอันดับหนึ่งแล้วก็มีอะไรคะงูผู้บริโภคอันดับสองแล้วก็มีเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับสามถามว่าข้อใดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซ่อาหารนี้ถ้าเหยี่ยวตายหมดลูกเหยี่ยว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 ตายหมดทำไงคะ เหยี่ยวตายอะไรเพิ่มอะ เหยี่ยวตายอะไรเพิ่มพี่ถามก่อนเหยี่ยวตายอะไรเพิ่ม ถ้าไม่มีเหยี่ยวถ้าไม่มีเหยี่ยวตัวนี้งูเพิ่ม เพราะว่าอะไรไม่มีใครกินงูถ้างูเพิ่มกระต่ายต้องลดเพราะว่างูเพิ่มงูมันต้องมากินกระต่ายถ้ากระต่ายลดปุ๊บหญ้าก็ต้องเป็นไงด้วย เพิ่มเพราะไม่มีใครมากินหญ้า โอเคไหมอ้าวถ้าถามว่าเหยี่ยวตายหมดจะเกิดอะไรขึ้นงูมีจำนวนลดลงผิดงูมันต้องเป็นไงขึ้นคะลูกเพิ่มขึ้น หญ้ามีจำนวนลดลงไม่ใช่หญ้าต้องมีเพิ่มขึ้นค่ะลูกกระต่ายมีจำนวนลดลงอ้าวถูกเลยนะก็ต้องข้อสามนะเนี่ยหนูก็ค่อยๆพิจารณาแบบเนี้ยว่าอะไรตายถ้าอันนี้ไม่มีอันนี้กินอันนี้จะไปกินอะไรอย่างเงี้ยอืม อ้าวต่อมาข้อหกลูกข้อหก ถ้านำโซ่อาหารนี้มาเขียนพีระมิดพลังงานยังจำได้อยู่นะเรื่องของพีระมิดพลังงานลูกนะพีระมิดพลังงานข้างล่างคือผู้อะไรผู้ผลิตนะผู้ผลิต ผู้ผลิตจะได้รับพลังงานจากแสงอะไรลูกแสงอาทิตย์นะ เออนะเมื่อกี้มีอะไรหญ้า มีหญ้ามีอะไรลูกกระต่าย แล้วก็มีงูแล้วก็มีเหยี่ยวลูกเหยี่ยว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  นะ ผู้ผลิต แล้วก็อะไรลูกผู้บริโภคอันดับหนึ่ง บริโภคอันดับหนึ่งนะพี่เขียนจากอันนี้นะผู้บริโภคอันดับหนึ่งผู้บริโภคอันดับสองผู้บริโภคอันดับสามนะคะ อืม ผู้บริโภคอันดับสองอยู่ตรงนี้ลูกพี่เขียนเลขสองอย่างเดียวนะและผู้บริโภคอันดับสามก็คือเหยี่ยว นะคะอืมแสดงว่าใครอยู่ยอดพีระมิดสุดลูกเหยี่ยวแล้วเหยี่ยวได้รับพลังงานเป็นไงสุดถามต่อนะเขาไม่ได้ถามพี่ถามเองนะก็คือผู้ที่ได้รับพลังงานน้อยสุด ได้รับ พลังงานน้อยสุดนะลูกนะ น้อยสุดโอเคป่ะใครได้รับพลังงานมากสุดในบรรดา เนี่ยในพีระมิดเนี่ยผู้ผลิตมากสุด เพราะว่าได้รับตรงจากดวงอาทิตย์เลยโอเคไหมคะ อ่ะต่อไปข้อหก เฮ้ยอันนี้ข้อหกแล้วต่อไปข้อเจ็ดใช่ไหมลูก ข้อเจ็ด จากสายใยอาหารข้างต้นประกอบด้วยกี่โซ่อาหารลูกนะ สายใยอาหารข้างต้นประกอบด้วยกี่โซ่อาหารคะ นับเป็นไหมคะลูกเป็นนะคะพอสอนแล้วใช่ไหมลูกนะอ่ะโอเคโซ่ที่หนึ่งไปไหนพืชแล้วก็มาหนอนหนอนแล้วก็มานกอ่ะพี่เขียนเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนเนาะอ่ะอันนี้ก็สายที่หนึ่งพืชแล้วก็มาอะไรลูกหนอน หนอนแล้วก็มานกลูกใช่เปล่า เอาสายที่สองลูกสายที่สอง สายที่สองเปลี่ยนสีนะคะ สายที่สองเป็นสีเขียวสายที่สองพืช อ้าวแล้วก็มาอะไรลูก พืชแล้วก็มาอ้าว สีเขียวสีเขียวพืชแล้วก็มาหนอนหนอนแล้วก็มาแมงมุมแมงมุมแล้วก็มานกลูกอืม พืชนะคะแล้วก็มาหนอน หนอนแล้วก็มาแมงมุมใช่ไหมลูกแมงมุมแล้วก็มานกลูกอืม ไปข้อสาม คนละสีนะคะลูกคนละสีสีชมพู อ่าหมายเลขสามไปไหนคะพืชแล้วก็ไปตั๊กแตนตั๊กแตนแล้วก็มานก อืม ต่อมา จ้องอยากจะเอาสีส้มอย่างเดียวเลยพี่ อ่ะ พืชแล้วก็ไปอะไรลูกตั๊กแตนตั๊กแตนแล้วก็มาแมงมุมแมงมุมแล้วก็มานกหมดแล้ว มีน่าจะมีสีเลย พืชแล้วก็มาอะไรลูก ตั๊กแตน ตั๊กแตนแล้วก็มาแมงมุม แล้วก็มา นกลูกอืมโอเค นะฟึบแล้วก็มานกนะเมื่อกี้มันไม่พอนะลูกพี่ขอต่อตรงนี้ละกันนะคะอ่ะเขาบอกว่าสายใยอาหารนี้ข้างต้นประกอบด้วยกี่โซ่อาหารก็ตอบเลยว่ากี่โซ่คะสี่ค่ะลูกสี่โซ่นะคะ เออตามที่ พี่ได้เขียนไปให้ดูนะคะ ข้อแปดลูกข้อแปดสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคอันดับสอง สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคอันดับสองในแต่ละโซ่อาหารมีกี่ชนิด อ่ะผู้บริโภคอันดับสอง นะเรา อ่ะผู้บริโภคอันดับสองอันนี้ นก สายที่สองผู้บริโภคอันดับสองก็คือแมงมุมสายที่สามผู้บริโภคอันดับสองก็คือนก สายที่สี่ผู้บริโภคอันดับสองก็คือแมงมุมตกลงมีกี่ชนิดลูกนกกับแมงมุมก็มี สองชนิดนะคะ ข้อเก้าลูกข้อเก้า ข้อใดถูกต้องถ้าไม่มีตั๊กกะแตน ข้อใดถูกต้องถ้าไม่มีตั๊กกะแตนอ่ะหนูไปดูนะคะโซ่อาหารกันดีกว่านะ ถ้าไม่มีตั๊กกะแตนจะเป็นอย่างไรเราฆ่าตั๊กกะแตนออกนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่มีตั๊กกะแตน เอาฆ่าตั๊กแตนออกสมมุติว่าในห่วงโซ่อาหารนี้ไม่มีตั๊กแตนถ้าไม่มีตั๊กแตนหนูดูนะถ้าไม่มีตั๊กแตน ตั๊กแตนเนี่ยมากินพืชแมงมุมเนี่ยกินตั๊กแตน โอเคไหมลูกนะคะ พืชเนี่ยจะต้องเพิ่ม ถ้าไม่มีตั๊กแตนนะเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าไม่มีอะไรกินพืชไงมีแต่หนอนกินฝั่งเดียว นะคะ ถ้าตั๊กแตนตาย ปกติแล้วแมงมุมมันต้องกินตั๊กแตนแต่ตั๊กแตนตายแมงมุมมันก็ต้องไปกินหนอนอย่างเดียวเลยหนอนก็ต้องลดลงถ้าหนอนลดลงพืชก็ต้องเพิ่มขึ้นอ่ะถูกต้อง โอเคไหมลูกนะถ้าหนอนเพิ่ม ถ้าหนอนเพิ่มเอ้ยถ้าหนอนลด ถ้าหนอนลด ใครลดไปตามด้วย อันนี้ถ้าตั๊กแตนอ่ะฟังดีๆนะถ้าตั๊กแตนเป็นไงลูกถ้าตั๊กแตนหายไปใช่ไหมลูกแมงมุมก็ต้องไปกินหนอนหนอนก็ลด ใช่ไหมลูกหนอนก็ลดนะพอหนอนพอหนอนลดปุ๊บ เอาสายเนี้ยหายไอเนี่ยสายเนี้ยหายนะไม่มีตั๊กแตนใช่ไหมเออไม่มีตั๊กแตนปุ๊บสายเนี้ยหาย สายนี้ก็หาย จะมาแค่สองสายจะเหลือแค่สองสายนะ แมงมุมใช่ไหมลูกนกมากินแมงมุม แต่หนอนมันลดถ้าหนอนลด เพราะว่าแมงมุมมันมากินอะไรลูกมันมากินแมงมุมมันไม่ได้ปกติแล้วแมงมุมมันต้องกินตั๊กแตนแต่แมงมุมมันกินหนอนหนอนมันก็ลดใช่ไหมถ้าหนอนมันลดนกมันก็ต้องเป็นไงด้วย นกมันก็ต้องเป็นไงลดลง ใช่ไหมคะลูกเพราะว่านกมันก็ไม่มีอะไรกินใช่ไหมคะลูกนะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะเราไปดูก่อนโจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่าถ้าไม่มีตั๊กแตนพืชมีปริมาณลดลงผิดต้องเพิ่มขึ้น โอเคไหมลูกเพิ่มขึ้นนกมีปริมาณเพิ่มขึ้นไม่ใช่นกต้องลดลง นะถ้าไม่มีตั๊กแตนนะหนอนมีปริมาณลดลงถูก โอเคไหมลูกถูกเพราะว่าอะไรหนอนมีปริมาณลดลงเพราะแมงมุมมันกินไงนะหนูก็เขียนไปเพราะ ไม่มีตั๊กแตน แมงมุมต้องไปกินหนอน นะก็ต้องตอบข้อสาม แมงมุมมีปริมาณเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้นไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าอะไร นกมันเป็นไงล่ะนกมันลดน่ะ เนี่ยดูดิ นกมันลดใช่ป่ะเออนกมันลด อืมแมงมุมไม่มีอะไรกินใช่ป่ะอืม อ่ะ ข้อสิบลูก ถ้าลดสิ่งมีชีวิตชนิดใดมากเกินไปมากเกินไปจะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตอื่นลดอย่างรวดเร็วก็ต้องเป็นผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือพืชลูกอย่าลดผู้ผลิตถ้าลดผู้ผลิตอย่างอื่นลดหมด นั่นหมายความว่า พืชเป็นผู้ผลิตนะลูกนะรับพลังงานมาจากอะไรแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพืชถ้าไม่มีต้นไม้ ห่วงโซ่อาหารนี้จะเป็นไงหมดเลยเสียสมดุลหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะลูกนะปลูกต้นไม้ปลูกพืชเยอะๆนะคะ ข้อสิบเอ็ดลูกข้อสิบเอ็ด ข้อใดคือความหมายของทรัพยากร อ่าโอเคมาถึงตรงนี้และข้อใดคือความหมายของทรัพยากรลูก เออมาถึงตรงนี้และพี่ว่าพี่ให้เน้นแล้วนะนะความหมายของทรัพยากร ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช่ทุกสิ่งทุก <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเขาเรียกว่าสสารไม่ใช่ทรัพยากรโอเคไหมลูกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเขาเรียกว่าเทคโนโลยี นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ อ่าถึงมีประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วย เอ่อ มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา และมีประโยชน์ต่อมนุษย์ ก็อาจจะ อืมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ พี่นึกนิยามไม่ออกนะแต่ทรัพยากรก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมีประโยชน์ต่อมนุษย์โอเคอันนี้ใช่นะคะทรัพยากรธรรมชาติแน่นอนก็ตอบข้อสี่นะคะ อ่ะข้อสิบสองลูกข้อใดไม่ใช่ประโยชน์สำคัญของทรัพยากรป่าไม้ไม่ใช่ประโยชน์ สำคัญของทรัพยากรป่าไม้ลูกเป็นแหล่งต้นน้ำต้นทานใช่ไหมใช่เพราะว่าอะไรถ้ามีต้นไม้เยอะๆนะตรงบริเวณนั้นอากาศก็จะชื้นพออากาศจะชื้นก็สามารถดึงความชื้นดึงให้ฝนตกลงมาได้ก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสะสมไว้ใต้ดินได้ก็ถูก ช่วยสร้างรายได้ให้กับมนุษย์ อันเนี้ยพี่ว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรทรัพยากรป่าไม้เขาไม่ได้ให้เราไปตัดไม้มาขายนะลูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าใช่มาดูข้อสามช่วยดูดพิษทรัพยากอ่าช่วยช่วยดูดพิษทางอากาศใช่เพราะต้นไม้มันใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจ ช่วยป้องกันการกัดเซาะของหน้าดินใช่นะเพราะว่าถ้ามีพืชนะการกัดเซาะหน้าดินก็จะน้อยลงนะคะก็แน่นอนตอบข้อสองน่าจะเป็นข้อที่ดีที่สุดนะคะ ต่อไปข้อสิบสาม สิ่งใดจัดเป็นผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์ลูกซากพืชซากสัตว์ก็คือซากสิ่งที่ตายแล้วเห็ดและลาเขาเรียกว่าผู้ย่อยอะไรผู้ย่อยสลาย ใช่ไหมผู้ย่อยสลายไม่ใช่ผู้บริโภคซากนะลูกนะ เสือและสิงโตเขาเรียกว่าผู้บ ริอะไรลูกบริโภค สัตว์ นะคะไส้เดือนและแร้งใช่อันนี้คือ บริโภคซากพืชซากสัตว์ตอบข้อสามเลยกระต่ายและกระรอกเป็นผู้บริโภคอะไรลูกบริโภคพืชนะคะ นั่นก็ตอบข้อสาม ต่อไปข้อสิบสี่ลูกสิ่งมีชีวิตในข้อใดที่จัดเป็นผู้บริโภคประเภทเดียวกันผู้บริโภคประเภทเดียวกันอ่ะไก่ ไก่กินได้ทั้ง ไก่กินได้ทั้งหนอนกินได้ทั้งผักบริโภคได้สองอย่างทั้งพืชและสัตว์วัวบริโภคพืชได้อย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่แหละ โอเคนะไม่ใช่แล้วนะข้อสอง ม้าแกะกระต่ายม้า กินหญ้าแกะกินหญ้ากินพืชกระต่ายกินพืชเอ้ยเนี่ยข้อสองนะ อ่ะมาดูข้อสามที่ผิดยังไงเสือ กินสัตว์ แรด แรดไม่ได้กินสัตว์ สิงโตกินสัตว์แต่แรดไม่ได้กินสัตว์อันนี้ก็ไม่ใช่ กบ กบกบกบ กบกินแมลง กินสัตว์แต่ยีราฟกินพืชเพราะฉะนั้น นี่ก็ผิดเออตอบข้อสองแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูข้อ สิบห้า นะคะ มาดูข้อ สิบห้า เป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดเราแล้ว มาถึงตรงนี้หายใจเข้าลึกๆหน่อยลูก ใครได้กันเท่าไหร่แล้วคะ ผ่านครึ่งไหมคะลูกนะ เออ ถ้าเกิดใครได้ สิบห้า เต็มนี่สุดยอดแล้วนะลูกนะ เรื่องนี้หนูได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้เต็มก็ดีใจด้วย ถ้าเกิดใครได้ตั้งแต่ สิบสอง ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครได้ต่ำกว่านี้ก็อาจจะต้องทบทวนมากๆหน่อยนะคะลูกนะ อืม เพราะว่าเราเรียนครั้งแรกเดี๋ยวเราไปเรียนในห้องเรียนอีกรอบหนึ่งก็จะจะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของระบบนิเวศ ข้อ สิบห้า การจำศีลของกบเป็นการปรับตัวที่เกิดจากปัจจัยใด การจำศีลของกบเนี่ยเขาจะจำศีลในช่วงไหนลูก ช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาว ซึ่งอากาศเป็นไงคะ อากาศแห้งแล้งนะคะ อากาศแห้งแล้งนะคะ เอ่อ อาหารไม่ค่อยมีนะคะ อาหารไม่ค่อยมีนะ เขาก็เลยต้องจำศีลเพื่ออะไรลูก สงวนพลังงาน สงวนอาหารไว้นะคะ สงวน เอ่อ สงวนพลังงาน พี่เขียนใหม่นะ สงวนพลังงานนะคะ สงวนพลังงานไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจำศีลเพราะว่าอะไร อุณหภูมิแสงสว่าง สภาพที่อยู่อาศัยเพื่อการสืบพันธุ์ หนูคิดว่าเขาจำศีลเพื่ออะไร อุณหภูมิลูก เพราะว่าอากาศร้อน อากาศแห้งแล้ง อุณหภูมิร้อน ถ้าออกมาข้างนอกก็ต้องใช้พลังงาน ถ้าอยู่ในรูยังมีความชื้นยังอะไรอยู่ก็สามารถที่จะนอนอยู่ได้นะคะ ได้ยาวๆเลย พอเรานอนปุ๊บ การใช้พลังงานเราก็จะน้อยลง พอใช้พลังงานน้อยลงเราก็จะไม่ค่อยหิวแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกค้างคาวหรือว่าเป็นพวกการหุบบานของดอกไม้จะเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของแสงสว่างนะคะ สภาพพื้นที่อยู่อาศัยก็คล้ายๆกันนะ ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยก็จะเกี่ยวกับพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะในนี้ไม่มีนะคะ ในนี้ไม่มี ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็จะเป็นพวกทุ่งหญ้า จะเป็นพวกต้นไม้ จะเป็นในถ้ำอะไรพวกนี้ไปเลย เพื่อการสืบพันธุ์นะ ก็คล้ายๆที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะ สืบพันธุ์แล้วก็อนุบาลลูกอ่อนนะคะ ก็ตามอยู่ตามต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องตอบข้อหนึ่งนะคะ ใครได้ สิบห้า ข้อเต็มนะคะ เก่งมากๆเลยนะ โอเคนะ